ก็คือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ไปปรึกษามีบุตรยากเบ็ดเสร็จเลยวันนี้จ่ายไปทั้งหมด สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gab Grade A ค่ะ วันนี้แก๊ปก็จะไปหาหมอไปเอ่อปรึกษามีบุตรยาก คือแก๊ปอะปวดท้องเป็นประจำเดือนมากๆเลยก็คือปวดทุกเดือนแล้วก็ต้องกินยาเยอะมากคือแบบกินสามมื้อเลยอะแล้วก็ตั้งแต่แต่งงานมาก็ร่วมประมาณสองปีได้แล้วก็คือปล่อยปล่อยให้มีน้องนะคะ แต่ว่าก็ก็ยังไม่มีแล้วก็บวกกับในแต่ละเดือนก็ทรมานกับการปวดท้องเป็นประจำเดือนมากๆ ก็เลยวันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปปรึกษาคุณหมอ ก็จะไปปรึกษาแล้วก็ให้คุณหมอได้ตรวจภายในไปด้วยในตัวเลยก็คือจะได้รู้ว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าหรือว่าเออมันเป็นอะไรในมดลูกหรือแบบรังไข่ของเรามันมีโรคอะไรหรือเปล่าที่ทำให้เราปวดท้องเป็นประจำเดือน ก็เดี๋ยวแก๊ปจะมารีวิวให้กับทุกคนได้รับชมกัน ว่าเราจะต้องตรวจอะไรบ้าง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลินิกเลยนะคะ
Okay.
โอเคค่ะ
โอเคทุกคนคือตอนนี้เรารอคุณผู้ชายเข้าไปเก็บน้ำเชื้อ ก็คือเดี๋ยวทีนี้ในขณะที่รอแก๊ปก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆเบื้องต้นก่อน คือต้องบอกก่อนว่าแก๊ปอะมาคลินิก เพราะว่าคือตัวแก๊ปเองอะเป็นคุณครูใช่ไหมแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็เลยเลือกที่จะมาคลินิกแทน เพราะว่าช่วงเสาร์อาทิตย์เราก็มีเวลาว่างที่จะเข้ามาปรึกษาหมออยู่เนาะก็เบื้องต้นก็คือซักประวัติคร่าวๆก็คือจะถามเราว่าเราเป็นประจำเดือนวันแรกวันไหน เป็นประจำเดือนกี่วัน แล้วประจำเดือนมาปกติไหม ปวดท้องเป็นประจำเดือนไหมนะคะ ใครที่แบบต้องการจะมาปรึกษามีบุตรยากอะเราก็ควรจะมีข้อมูลตรงนี้เตรียมมาไว้ด้วย เพราะว่ายังไงพยาบาลเขาต้องซักประวัติอยู่แล้ว นอกจากนี้ก็จะซักประวัติเกี่ยวกับว่าเออเราแพ้ยาไหมแพ้อาหารไหมอะไรอย่างเงี้ยเบื้องต้น แล้วเขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยอยากจะวางแผนที่จะมีบุตรด้วยวิธีการไหน ซึ่งเอ่อแน่นอนว่าแก๊ปก็ต้องการที่จะแบบเริ่มจากวิธีธรรมชาติก่อนนะคะหลังจากนั้นเขาก็จะอธิบายขั้นตอนคร่าวๆของวิธีการธรรมชาติให้เราฟัง โอเคเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชายของเราเก็บน้ำเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราได้เข้าพบคุณหมอเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแก๊ปก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าวันนี้ไปเจออะไรมาบ้างก็คือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ไปปรึกษามีบุตรยากนะคะซึ่งแก๊ปเลือกไปคลินิกที่โคราชนะคะก็คือเป็นคลินิกหมอจำหลัดก็เบื้องต้นได้เข้าพบคุณหมอคุณหมอเขาก็จะให้เราไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชุดนะคะเพื่อที่จะ ตรวจภายใน คือของแก๊ปอะแก๊ปจะตรวจเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกด้วยตรวจภายในก็คือส่องกล้องดูมดลูกดูรังไข่อะไรอย่างเงี้ยสรุปของคุณผู้ชายของแก๊ปก็คือคุณหมอบอกว่าปกติทุกอย่างในในส่วนของฝ่ายชายแต่ว่าปัญหาก็คืออยู่ที่ตัวแก๊ปเองเพราะว่าคุณหมอก็บอกว่าคือมดลูกโต แล้วก็มีช็อกโกแลตซีสต์ในรังไข่ทั้งสองข้างเลยซึ่งคุณหมอก็บอกว่านี่คือแบบสาเหตุหลักๆแล้วก็สาเหตุต้นๆเลยที่เรามีบุตรยากแล้วก็ทำให้เราปวดท้องประจำเดือนทีนี้ก็คุณหมอก็เลยถามว่าเออถ้าถ้าเรา อยากจะรักษาต้องถามเราก่อนว่าเราอะอยากมีลูกไหมถ้าเราไม่อยากมีลูกก็คือตัดปัญหาก็คือคุณหมอก็จะฉีดยาคุมให้เราก็คือเราก็จะไม่ไม่ต้องเป็นประจำเดือนพอเราไม่เป็นประจำเดือนเราก็ไม่ต้องปวดท้อง ซึ่งก็จะต้องฉีดไปเรื่อยๆก็คือฉีดไปตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้จนกว่าจะไม่มีประจำเดือนอะจนกว่าจะหมดประจำเดือนก็คือเราก็จะรักษาด้วยวิธีการนี้อันนี้ในกรณีที่เรา ไม่อยากมีลูกแต่ทีนี้ถ้าเราอยากมีลูกเนี่ยก็จะต้องรักษามีบุตรยากนะคะซึ่งเบื้องต้นก็คือคุณหมอให้ไปฉีดสีท่อน้ำไข่เนาะเพราะว่าคือด้วยความที่ว่าพอเราทราบเหตุผลแล้วว่าที่เรามีบุตรยากเพราะอะไรเนี่ยมันก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการแบบวิธีที่ง่ายๆก่อนก็คือการทำ ไอ ยู ไอ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปฉีดสีท่อน้ำไข่ทีนี้เล่าถึงความรู้สึกตอนฉีดสีนิดนึงก็คือตอนฉีดสีอ่ะก็ขึ้นไปนอนรอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เริ่มเอาแบบปากเป็ดใส่เข้าไปแล้วก็การฉีดสีนี่ก็คือบอกเลยว่า ปวดท้องเหมือนกับปวดประจำเดือนเลยแต่ว่าตอนปวดประจำเดือนอ่ะมันจะค่อยๆปวดใช่ปะแต่อันเนี้ยคือมันอยู่ๆแล้วมันก็จะแบบจู๊ดแบบปวดโอ้ปวดแบบปวดลงไปที่หลังปวดลงไปที่สะโพกคุณหมอก็ใช้เวลาในการฉีดสีประมาณห้านาทีแล้วก็คุณหมอก็ดูจอโปรเจคเตอร์ไปด้วยแล้วก็คุณหมอก็แจ้งว่าอืมท่อน้ำไข่ไม่ตันนะไม่ตันไม่ตีบไม่ตันทั้งสองข้างเลยเป็นก็คือท่อน้ำไข่ปกตินะคะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็คุณหมอก็จะให้เอายามาทานก่อนเบื้องต้นก็คือเราจะเริ่มทานยากระตุ้นไข่มีห้าเม็ดห้าวัน ก็คือกินวันละหนึ่งเม็ด เริ่มกินตั้งแต่ประจำเดือนมาวันแรก เพื่อเป็นการกระตุ้นไข่ หลังจากนั้นคุณหมอก็จะนัดไปดูไข่อีกทีนึงว่ามีไข่สมบูรณ์กี่ฟอง มีไข่ปริมาณเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จากข้อมูลเนาะ หลังจากที่ทานยาไปแล้วเนาะเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าพอเริ่มทานยาตั้งแต่เอ่อเป็นประจำเดือนวันแรกใช่ไหมยาวไปจนถึงห้าวัน แล้วเราก็จะเริ่มมาตรวจไข่อีกทีนึง ประมาณวันที่สิบก็จะมาตรวจอัลตราซาวด์ดูรังไข่ว่ามีไข่สมบูรณ์กี่ฟองหรือมีไข่ตกพร้อมที่จะตกเนี่ยกี่ฟองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคุณหมอเขาก็จะนัดเพื่อที่จะมา เอ่อฉีดกระตุ้นให้ไข่ตก ซึ่งอันนี้เป็นขั้นตอนของการทำ ไอ ยู ไอ ในกรณีนี้คุณหมออาจจะให้เรามากลับมาทำธรรมชาติก่อนก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอให้คุณหมอเขานัดอีกทีหนึ่ง ค่าใช้จ่ายในวันนี้นะคะ ก็จะมีค่าตรวจแลบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตรวจตรวจมดลูก ตรวจอะไรทุกอย่างเลย ตรวจเลือดด้วยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็มีการฉีดสีนะคะ ฉีดสีดูท่อนำไข่ว่าตีบตันหรือเปล่า อยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีค่ายา สองร้อย บาท แล้วก็ค่าหัตถการของคุณหมอก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ บาท รวมนะคะของแก๊ปจะอยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปของคุณผู้ชายของเราจะมีแค่ค่าตรวจแลบซึ่งก็คือตรวจผลเลือด แล้วก็ตรวจน้ำเชื้อนะคะ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท แล้วก็มีค่ายาอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตรงนี้ก็จะรวมเป็น สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทั้งสองคนเบ็ดเสร็จเลยวันนี้จ่ายไปทั้งหมด เก้าพันสองร้อย บาท กระเป๋าแห้งกันเลยทีเดียวนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟัง เดี๋ยวแก๊ปก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแก๊ปในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็เอาเท่านี้แหละนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย